สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่จะมาสอน ไม่ใช่สอนสิจะมาจัดชุดพี่ตูนซะหน่อยนะครับผมแล้วก็บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมกับการเล่นร้านค้าลดราคานะครับร้านค้านำโชคนะครับผม ลดสูงสุด 90% นะครับก่อนจะไปเล่นนะครับผมเรามาดูนิดนิดก็จะเป็นทางด้านของของต่างๆหมุนเล่นไปเลยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมดูดิ โอ้โหโคตรเกลือนะครับผมต่อไปอะไรเนี่ยก็ทางของพวกนี้นะครับผมก็ไอตรงกองนี้จะมาทางด้านของ Free Fire World Series นี่ครับผมมังกรบูนะครับผมถ้าเกิดไทยคว้าแชมป์อีกก็เป็นซีซั่น3แล้วครั้งที่3ของโลกแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สุ่มเล่นๆไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดายเพชรนะครับผมตรงนี้นะ นี่ได้นี่ด้วยนะครับผมชิวๆเลยนะครับผมเพชรมีเยอะแยะนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะเขาแจกบัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับคนนี้พูดจริงนะครับผมเพียงแค่เราเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยโอเคเดี๋ยวพี่บอกแล้วกันเนาะโอเคดูสิมีของต่างๆมากมายเมื่อกี้ใครเชิญมาเห็นแบบๆนั่นดูแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ช่างหัวมันก็ดูนะครับสำหรับคนที่ top up ช่วงนี้อาก้ามขาวเนี่ยจะออกไปนะครับผมน่าจะเหลือแค่ไม้นวดแป้งกับตั๋วนะครับผมณตอนนี้นะและสำหรับคนที่อยากได้บัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมขอแนะนำคลิปนี้เลยนะครับผมลองดูสักนิดนึงสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากเติมเกมแบบฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะลองดูนิดนึง
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเพชร Free Fire แบบฟรีๆนะครับผมหรือจะเป็นเกมอะไรก็ตามแต่ที่อยากเติมเกมแบบฟรีๆขอแนะนำแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมซึ่งแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดก็คือจะทำการเล่นเกมเก็บ coin รูปดาวนะครับให้กดตรงแรกตรงที่เป็นรูปดาวเนี่ย coin ตัวนี้นะครับผมความสามารถมันคือสามารถเติมเงินเข้ามือถือได้นะครับผมแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตรทรูมันนี่ได้นะครับผมซื้อขนมซื้ออะไรกินได้เลยหรือจะเติมเกมก็ได้นะครับผมและพิเศษสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ด้านล่างรับไปเลยฟรี 1,000 coin บวกกับกิจกรรมของมันด้วยก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับผมที่จะได้นะครับผม ก็ coin ก็สามารถได้จากเกมพวกนี้นะครับและขั้นตอนการแรกก็กดไปตรงสีส้มนะครับผมกดไปตรงสีส้มเสร็จนะครับผมเด้งขึ้นมาหน้าตานี้กดไปช่องที่2ครับแลกบัตรทรูมันนี่ได้เลยสำหรับคนที่ coin เยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอาบัตรทรูมันนี่ 1,500 อะไรประมาณนี้ไปแลกได้เลยสำหรับคนที่สนใจอยากได้บัตรทรูมันนี่ฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเก็บ coin เยอะๆแลกบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆเลยโอเคกดเข้ามาลงที่กิจกรรมนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับร้านค้า lucky นะครับซึ่งมีชุดพี่ตูนนะครับผมเดี๋ยวดูของสักนิดหนึ่ง ของทั้งหมดมีชุดพี่ตูนสีแดงด้วยโคตรแพงเลยวะคนอื่น199เองของพี่เกือบ500นะครับผมแต่เราไม่ซีเรียสนี่กล่องปืนนะครับผม สำหรับคนที่ไม่อยากได้แฟชั่นนะอยากได้แค่ชุดพี่ตูนนะก็สามารถซื้อของได้ครบทางหน้าของ499ป่ะแล้วก็จะปลดล็อกอีกนะครับผมประมาณนี้เลยซื้อในราคาที่ถูกขึ้นเข้าใจป่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากกล่องปืนก่อนเลยนะครับผมนี่เป็นไงกล่องปืนซื้อเก็บไว้เพื่ออะไรเพื่อไปเปิดเป็นปืนอัพเวลนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นทางหน้าของ
ปืน AR นะเมื่อกี้พี่ก็ไม่ดูตาสัญลักษณ์ก็เป็นของ M4 ป่ะไม่ก็ AK อีก2อันนะครับผมก็เป็นทางด้านของปืนอะไรไม่รู้นะครับผมกดก่อนกดก่อนนี่เลยนี่ไอ้ขาดอีก7เพชร ป๊าดโถ เอ้ย7เพชรก็จะได้พี่ตูนเลยนะครับผมนะเพชรพี่เหลือประมาณ900นะไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพราะว่าเรามีบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆนี่ครับผมก็แจกจริงๆนะแอปนั้นลิงก์อยู่ด้านล่างเลยไม่ได้โม้แล้วพี่จะมีเพชรไว้เล่นหรอครับผมชุดอย่างตึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการรีเอาของที่ถูกที่สุดนะครับเพื่อไปซื้อชุดพี่ตูนนะครับผมแล้วมันก็ไม่มีชุดเอ้ยไม่มีของที่ถูกเลยนะครับผม โคตรจะแพงโอ้มีตา ชิ้นส่วนของความจำนะครับผม96เพชรนะครับผมก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่า <laughs> ช่างหัวมันนะครับรีต่อไปก่อนรีต่อไปก่อน <coughs> อันนี้ถูกกว่าเมื่อกี้96ใช่ไหม โอเครีนี่อ่ะโอเคได้อาหารแมวแล้วนะครับผมโอเคได้บัญชีเรียบร้อยนะครับผมชุดสุดแลนะครับแลตรงไหนก็คือนานๆแม่งมาทีนะนี่เลยกับชุดพี่ตูนสีขาวนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่เล่นหรือซื้ออะไรกันไปบ้างเมนมาบอกพี่หน่อยได้ไหมครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะชิวๆเลยนี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันสักนิดหนึ่งของที่ได้มาน่าจะอยู่ในคลังกระทรวงการคลังของเรานี่เองก็จะเป็นทางด้านของกล่องนี่เลยเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันโอ้ ชุดพี่ตูนโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่โคตรได้โคตรโดนอาทิตย์วราด้วยโอ้โหเป็นไงนี่เอาหัวออกไม่ชอบทรงนี้นะครับผม ว่าดีสวยดีโอ้โคตรหล่อ หล่อเกินไปเปล่าหาวเลยอ่ะ เอ้ยสวย สวยถือว่าใช้ได้นะครับเท่นะครับผมออกธีมขาวๆดำนะครับผมก็คือช่วงนี้ก็เป็น ยังไงเดี๋ยวดูดิโอ้โหดูดินี่อ่ะโอ้โคตรเท่อะเป็นแบบ อยากพูดว่ะคือเท่ก็ใครเก็บได้เก็บนะครับผมก็ใครไม่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเพราะยังอยู่กิจกรรมยังอยู่นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูสักนิดนึงนะครับผมกับกล่องนะนี่โหถ้าเกิดใส่ผมยาวโคตรละ โคตรลำเลยอะลำคือแบบ ลิเกจัดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดทางด้านของ หินอัพเวลนะไปสองโคตรคุ้ม10 20 3 29นะครับผมโอ้โหคุ้มแล้วเนี่ย8กล่องได้29โทเค็นอ้าวมีอีกนะครับผมมา40กว่า48โทเค็นนะครับผมโอ้โหดูดิแค่100กว่าเพชรนะครับผมได้48โทเค็นอัพเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ซื้อของในร้านค้า lucky นะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มเลือกดีๆนะต่อไปไปทางด้านของ MP5 นะครับผมปีกนกก็คุ้มเลยพี่เนี่ยคือพี่ไม่ซื้ออะไรก็คือจะไปซื้อชุดเดียวแล้วก็กลับมาแล้วก็มาซื้อทางด้านของหินอัพปืนถ้าเกิดมันมีนะไม่ว่าจะกิจกรรมลดราคาอะไรก็ตามนะครับผมก็คือจะมีหินอัพปืนก็ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคือเราจะมาอัพปืนแบบนี้เลยคือมันจะไม่เปลืองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ง่ายๆนะครับผมชิวๆนี่เห็นปะเดี๋ยวก็ได้นะครับท่าพวกนี้นะดูอันนี้มีแล้วนะครับผม Destiny Guardian ก็กำลังจะได้นะครับผมแต่ซองควงบางคนถามว่าทำไมพี่ไม่อัพอ่ะพี่เล่นซองควงไม่เป็นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะดูดิเห็นมาได้มา48นะครับผมเมื่อกี้ที่เปิดก็ถือว่าคุ้มหมดไปประมาณ100กว่านะครับผม แล้วก็เพชรนะที่เขาขาย190หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณนี้เลยนะโอเค ก็ชิวๆนะครับผมได้ทั้งชุดได้ทั้ง หินอัพปืนนะคุ้มๆไปเลยก็อย่าลืมไปเล่นกันกิจกรรมลดราคานะครับราคานำโชค lucky นะครับ 90% นะครับผมประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูสักนิดนึงนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะครับนี่ กิจกรรมอยู่ตรงนี้นะใครอยากได้ชุดอะไรก็เอามีชุดพี่ตูนสีแดงด้วยแต่แพงมากนะครับผมก็ไม่รู้เป็นไรก็ชุดสีขาวมานี่แหละซอฟๆดีนะครับผมก็เท่เหมือนกันมีว่าคุมวิ่งแล้วก็โอ้โหโคตรหล่อ หล่อเกินไปเปล่า หล่อเกินไปเปล่า โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาจัดชุดพี่ตูนนะครับผมอธิวรานะครับผมหรือใครอยากอัพปืนก็ซื้อเก็บไว้นะครับอัพปืนได้เลยนะประมาณนี้เลยก่อนจะไปนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมเม้นอะไรก็ได้นะครับอ่านทุกเม้นนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ